สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชิงชิงโผล่คอมเมนต์ ชิงชิงโผล่คอมเมนต์เวียร์จดทะเบียน หลังเคยถูกโยงมือที่ 3 เวียร์-เบลล่า ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านน้องสาวคนสนิทอย่างชิงชิงคณิษฐานั้น ก็ได้โผล่คอมเมนต์เวียร์จดทะเบียนสมรส ลบคำครหาหลังครั้งหนึ่ง เธอเคยถูกโยงมือที่ 3 เวียร์-เบลล่าราณี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อพระเอกหน้าเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์จดทะเบียนสายฟ้าแลบ ซึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ระบุข้อความว่าย้อนกลับไปตอนเช้า 9:19 น.น้องครับ จดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2คน 555 ผมนี่คิดเลย ใครอยู่แถวนี้บ้าง อ้อ พี่ตั๊ก ห่างไป3โล 9 บ้านอยู่ ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ เรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆ ที่ไหนเจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รัก พี่ตั๊ก 9 ขอบคุณวันดีๆที่สนุกมาก และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ ขณะที่วิกกี้นั้นก็ได้โพสต์โซเชียลเป็นครั้งแรกว่า 08 07 22 ฝากครอบครัวคณารถของเราด้วยนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านน้องสาวคนสนิทอย่างนักแสดงดัง ชิงชิงคณิษฐานั้น ก็ได้โผล่คอมเมนต์เวียร์จดทะเบียนสมรส ลบคำครหาหลังครั้งหนึ่ง เธอนั้นเคยถูกโยงมือที่ 3 เวียร์-เบลล่ารานี โดยเธอนั้นก็ได้แสดงความยินดีกับเวียร์วิกกี้ว่า ยินดีด้วยครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชิงชิงคณิษฐาว่า น่ารักมากคนสวยอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ